กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะฮานอยสายด่วนนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ หรือใครนะคะที่อยากปีนหน้าต่างเข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดรับเอานะคะ น้องสาวโซลืมเขียนนะคะ สรุปผลเนาะสรุปผลเฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจ 8 2 3 นะคะ ใจเย็นๆนะพี่ๆรอก่อนนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะพิเศษนะคะ น้องสาวโซ่ลืมเขียนนะคะ 766 รีบนะคะ 05 ปกตินะคะ 711 แต่เราเขียนก็ไม่นานเนาะพี่ๆจ๋า64 PV นะคะ 61502 นะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าน้องสาวโซชุดซาดกับขี้มูกนะคะ ก็ขอบคุณป้าดาวนะคะป้าดาวนะ น้องสาวโซไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่เป็น FC น้องสาวโซนะคะ อาจจะไม่ได้เอ่ยนามนะคะเนาะก็น่ารักทุกคนนะคะ เห็นหมดนะคะ ใครที่คอมเมนต์นะคะ ใครที่คอมเมนต์น้องสาวโซ่นะคะ น้องสาวโซ่เห็นหมดเลยนะคะ คอมเมนต์ต่างๆเนาะ น้องสาวโซ่ถ้าใครได้แนวทางก็ดีใจด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ เพราะว่าถ้าเอ่ยก็ต้องเอ่ยครบทุกคนนะคะ เดี๋ยว ก็ไม่ได้อันนี้เนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะที่ไม่ลืมน้องสาวโซ่นะจำน้องสาวโซ่จำได้ทุกคนนะที่เข้ามาคอมเมนต์บ่อยๆนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูน้องสาวโซ่กด love กดไลค์กดแชร์นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ได้แนวทางนะคะ ได้แนวทางไปกลับบ้านนะคะเนาะได้แนวทางได้ทุนนะคะ ได้ทุนเนาะกลับบ้านนะคะเที่ยวปีใหม่กันนะคะรักรออยู่ที่บ้านของเรานะคะ23หลุดนะคะ50มานะคะ66เบิ้ลหลุดนะคะ05เข้า ตัวเด่นนี้มา2รอบนะคะ11เบิ้ลหลุด64ก็หลุดนะคะ15มาตัวเน้นนะคะ02หลุดนะคะ ก็ได้เฮกันไปนะคะสำหรับสายด่วนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะจ๊ะ สำหรับชุดเด่นนะคะชุดเด่นเนาะ ชุดเด่นอัปปากาเพชรสีละ35 95 90นี่แถมนะ90 60เนี่ย เอาแล้วงวดก่อนถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องตามถ้าน้องสาวโซ่จะลองดูว่ามันจะมาอีกรอบไหม เพราะตามหลายหลายวันแล้วนะคะ19ตัวเด่นก็จะเป็น41นะคะแล้วก็จะเป็น41แล้วก็จะเป็น24นะคะตาม นะคะขอให้มาเนาะพี่น้องจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า